เมื่อบ้านเขา เมื่อบ้านที่นี่และหน้าเออเออหน้าหน้าผัดลงย้อนลง
สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟ ซี ที่หักแพงสุขทุกคนสมองสุบอม
ที่กลางห้องเนาะ
สบายดียามเช้าพี่น้อง
บ่ได้จะช่วยนะ ยังจะฟ้าวไปมา
พบปะกับซ่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง
บ่มีผู้อยู่เฮือนบ่ได้สร้างประพุทธซับ
มื้อนี้ก็สิพาเฒ่าแม่
เบิ่งงัวเบิ่งควายให้เบิ่งอัน
ออกงานพี่น้องมื้อนี้
เขาสิมาอันนั้น บ่แล้วมันจกมาคู่เขานะ
ไป
เขาก็อยู่แต่นั้น
โม่บุญ อยู่บ้านนาพองติ้ว
แม่อินมันสิเมื่อบ้าน มันก็ได้ เขามีเวียก
ก็เลย ทักทายพี่น้องเลยเนี่ยสบายดีพี่น้อง
บทเพลง สบายดีพี่น้องสิลงไปโม้บุญอยู่พี่น้องบรรณพ้องเพิ่นเฮ็ดบุญ แล้วก็สิลงไปโม้บุญเพิ่นมื้อนี้นะ
โม่บุญอยู่นาพองติ้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เออ ไปกับเอื้อยกับหลานกับลูกชาย
น้ำทางลูกพี่ออกก่อนเจ้า
ไป
นำทางเราไปทางไหน
ฮะมันสิบ่โค้งบ่ลงทางนี้
นี่รัดทางหนังสือบ่รัด
ลงทางเก่าแล้วไปออก
นั่นมากิน
เออนะครับออกนี่เก่าแล้ว
เอาไปทางมันดิ่งเลยนะ
ทางนี้มันรถใหญ่เขาเจ้าหลายบ่ไหวสิพุ่นไปพี่น้องไป
พวกคุณแหงลาย สอง
ดอกจานพี่น้อง
สาม
กำลังบาน งามขนาดตอนนี้จอดทาลูกพี่อ้วนอยู่บ้านนะครับ
ใส่น้ำมัน
ยังแวะเติมน้ำมันมาสั่น พูนต้นหนึ่งพี่น้องพูน
พูนต้นนึง
พูน
ลายเนาะบ้านอันนี้ลายดอกจาน
กุกจานลาย
วางหนักกระซองวางหนักกระซอง นี่ต้นหนึ่ง
เดี๋ยวพี่น้อง ยังทาลูกพี่อยู่ เพิ่นยังเติมน้ำมัน
ใส่ถุงก่อน
มาฮอดเลยพี่น้อง
บ้านเขาแหละ
มาฮอดงานเพิ่นแล้ว บ้านนาพองติ้วแต่ว่า อยู่ใต้บ้านเพิ่นนี่
ใต้บ้าน
เนาะ ทางลงคลองบ่ป่ะทางนี้
เออ
นี่
คลองกับลมผ่าน
ไป
ไป
ไปน้ำเฮ้ย
ที่จะนั่ง
นำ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 
ไปก่อนไปย่าง
ย่างก่อนย่างก่อน
ตาดีกันย่างโกดนี่
ไปย่าง อ่าไป
อืม
แต่แม่นำหน้าพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วก็ไป
อืม
พี่น้อยย่างก่อนผู้ใหญ่
ถ้าแม่เพิ่นก็สิเข้าไปโม้บุญพี่น้องเพิ่นกำลังตั้งกองบุญตอนนี้ก็ได้ กำลังตั้งกองบุญอยู่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น ไผมากแล้วก็โม้โลดเด้ ถ้าแม่เพิ่นเข้าไปโม้แล้วก็ป้า คนหลายสมควรเลยพี่น้อง จักหน่อยในเดือนสี่นี่แฮ่งก็มีแต่งานแล้วเนี่ย งานดองงานหยังก็มีแล้วบาดนี่ตอนนี้เดือนสามกำลังใกล้สิหมดเนาะกำลังเริ่มมีงานแล้วตอนนี้ก็ได้ จักหน่อยตกไปเดือนสี่นี่แฮ่งก็งานหลายแฮ่งงานสิหลายกว่าเก่า ลูกพี่
เออ
เพิ่นหา
เอาแกงถ้วยนึง
ข้าวหาน้ำมาสู่กินกันพี่น้องบัดนี้
เอาแกงมาถ้วยนึง
ลาบซีนพี่น้อง ลาบขมต้มแซ่บ ก็มีผักนำเนาะ
ไปเดา
คนหลายเลยพี่น้องเอ้ยกำลังมา
เอาที่ตันนะนี่
อ่ะลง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 มือลงมือ
หืม
เอ้ยมันคืออะไรพี่น้อง
เฮ็ดแล้ววะเราเอาเลยนะเพื่อตายนะอย่ามาให้นี่เออไม่นั่นเลย
สังเกตรถพี่น้อง
แต่เราเป็นพ่อยัง รถอีร้อย
มาไปลอยไอ้นะ
กินไหม
อืม ลงมือเลยเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวนำกันเด้อสุขุทุกคน นั่งกินนำกันหลายคน
น้อยเนาะ
<laughs> เปิดลิ้น สองซาวให้อีกพี่น้องเอ้ย
เอาบ่ฮะ
บ่บ่พ่อใหญ่ <laughs> โอ้คนยังตั้งมาอยู่พี่น้องครับผม
โอ้ย เออ โอ้กำลังกอมเลยเจ้ากระดอก
รถเพิ่นยังแก่ของบุญมาอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวอยู่พุทธนะ ก่อนว่าอยู่พุทธแม่ครับ ผ้า เดี๋ยวทำให้หอมก่อน เออเขานี่ก็ได้ ตายตายอย่างนี้ว่าอย่างนี้นะ เขานี่ก็ได้เออ พี่ว่าพี่ เอามาให้เขามานะ
รถแก่ของบุญเพิ่นยังแก่มา กินแล้วแล้วพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บลาบขมต้มแซ่บ
เออ
คนพวมมาพี่น้องเขาเจ้ากำลังหลั่งไหลมา โมบุญ ออกมานอกแล้วตอนนี้ก็
ตู้ยังวะ
ฮะ
ตู้ไฟหรือตู้
ตู้เสาเครือข่ายเด้วะ อืม เสาเครือข่ายโทรศัพท์เลยเนี่ย เครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์เด้อ ยังถ่าเฒ่าแม่กับป้าอยู่ตอนนี้เพิ่นยัง
ต้องใส่ไฟ
บ่ทันออกมา ยังเฮิงบ่ <laughs> จักหน่อยพู้นแหล้วกินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นสิออกมานำหลังดอก <laughs>
เข้าบ้านใหญ่นะ
หึ
เราไปหาซื้อยาสูบกันจักหน่อยผ่านเด้อผ่านเด้อ
เออ ไปสิถ่ายอยู่นี่ ปีนี้สอง สองเทื่อเป็นเทื่อที่สองแล้วพี่น้อง เรามางานบ้านนาพองติ้ว เทื่อแรกก็มาผูกแขนแม่เฒ่าเนาะ เดือนสามไว้สามค่ำ เทื่อนี้ก็เป็นเทื่อที่สอง มางานบุญเพิ่นเฮ็ดบุญนำเพิ่นผู้ล้มหายตายจากไปแล้วพี่น้อง พ่อแม่เพิ่นนั่นแหละ แต่ว่าเราก็จักเอิ้นเพิ่นจั่งใดบุ พี่น้องจั่งใดแหละ ทางเฒ่าแม่เราก็บ่จักเนาะ เพิ่นไปฮอดจอดถึงเราก็ไปแผ่บุญแผ่หยังเราก็มาฮอดเพิ่นคือกัน ไปมาโมมาทาน ประเพณีบ้านเราพี่น้องเอ้ย คันได้เป็นการเป็นงานแล้วก็บ่ได้ปะได้ไลกันแหล้ว ฮอดจอดถึงกัน มาฮอดนี้ก็สิได้อำลาพาจากแล้วเด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องสุผู้สุคน สู่หม้องสู่บ่อนที่ติดตาม อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนพี่น้อง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้อ หาเงินหาทองก็ให้มั่งให้มีสุผู้สุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี